สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 มีนา 56 นะครับ โจทย์กำหนดว่าให้ x y เป็นจำนวนจริงบวก และ x operation y เป็นจำนวนจริง ซึ่งมีคุณสมบัติดังนี้ ข้อ 1 x operation กับ x คูณ y เท่ากับ x operation x คูณกับ y ข้อ 2 x operation กับ 1 operation x มีค่าเท่ากับ 1 operation x ข้อ 3 1 operation 1 เท่ากับ 1 จงหาค่าของ 2 operation 5 operation 5 operation 6 ข้อนี้ความหมายก็คือจริงๆ หลักๆ เนี่ยเราจะต้องรู้ว่าการ operation เนี่ยมันจะทำยังไงได้บ้าง คือเหมือนกับจะต้องรู้ว่าถ้า x operation y แล้วสรุปแล้วมันคืออะไรอ่ะ มันอาจจะเป็น x บวก y ลบ2เหมือนปกติที่เป็นเรื่อง operation ที่เราทำกัน เราไม่รู้นะครับ จริงๆ อันนี้ ทีนี้พี่แบงค์มาใช้ข้อสังเกต พี่แบงค์เห็นตัวที่มันเป็นตัวเลขเลยอย่างเดียวคือ1 operation 1 เท่ากับ 1 ทีนี้จาก choice 2 จาก choice 2 มันก็เห็น x operation แล้วก็1 operation x จาก choice 1 มันเป็น x operation x operation x คูณ y ทีนี้ทำยังไงดี ถ้าพี่แบงค์ลองสังเกตจากสมการที่ 1 นะครับ จาก 1แบงค์บอกว่าถ้าแทนค่า x เท่ากับ 1 ลงไป จะเห็นว่าตัวนี้มันกลายเป็น 1 กระทำกับ 1 ป่ะครับ ลองแทนค่าดูนะครับ มันกลายเป็น1 operation 1 คูณ y เท่ากับ1 operation กับ 1 y ทีนี้จาก 3 เรารู้ว่า1 operation 1 เนี่ย มันเท่ากับ 1 พี่แบงค์เอาลงมาแทนค่าในสมการที่ 4 เมื่อกี้ อันนี้เป็น 4 นะครับ จะกลายเป็น1 operation y มีค่าเท่ากับ 1 y ถูกไหมครับ ตัวนี้มีค่าเป็น 1 เพราะฉะนั้นแปลว่า1 operation y มีค่าเท่ากับ y โอเคไหมครับ <coughs> แล้วยังไงต่อ ทีนี้ ตอนนี้เนี่ย เรารู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าพี่แบงค์ลองแทนค่าต่อไปดู ว่าถ้า x เท่ากับ 1 y เท่ากับ 2 จะเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ ขอโทษครับ พี่แบงค์พูดผิดนิดนึง จากการที่พี่แบงค์รู้อันนี้มาแล้วนะ จากสมการที่ 5 ถ้าพี่แบงค์แทน x ลงไปแทนที่ใน y ของสมการที่ 5 จะเกิดอะไรขึ้น มันกลายเป็น1 operation y ตัวนี้เปลี่ยนเป็น x แล้วมันก็มีค่าเท่ากับ x ป่ะครับ ซึ่งปรากฏว่าพี่แบงค์คุ้นๆกับตัวนี้ไง คุ้นๆกับตัวนี้ แบงค์บอกว่า ตัวนี้คือ สมการที่ 6 จะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นครับ จะเห็นว่า นั่นหมายความว่าถ้าพี่แบงค์เอา 1 operation x ของสมการที่ 6 เนี่ย เอาสมการที่ 6 นะครับ ลงกลับไปแทนค่าในสมการที่ 2 ของโจทย์ มันจะกลายเป็น x operation กับ x แล้วมีค่าเท่ากับ 1 operation กับ x ป่ะ ซึ่งไอ้1 operation x ตัวเนี้ย พี่แบงก์ก็ใช้ตัวเดียวกันก็คือ พูดง่ายๆคือเอาตัวเนี้ยแทน 2 ตำแหน่งเลย แทนทั้งตัวนี้ด้วย แล้วก็แทนทั้งตัวนี้ด้วย ก็เลยกลายเป็น x operation x เนี่ยได้ x ถูกไหมครับ โอเคไหมครับ เป็นสมการที่ 7 ทีนี้ถัดมา แบงค์บอกว่า เอ๊ะ ตัวนี้มันคือ x operation x นี่ แล้วเท่ากับ x มันคุ้นๆกับตัวไหนเอ่ย มันคุ้นๆกับตัวนี้ปะครับ โอเค พี่แบงค์ลบไฮไลท์สีเหลืองทิ้งแล้วนะ จะได้ไม่เป็นจุดสังเกต ตัวนี้ x operation x ตัวนี้ก็เป็น x operation x เหมือนกันเลยนี่ งั้นพี่แบงค์เอาตัวสมการที่ 7 ตัวนี้ ลงไปแทนค่าในสมการที่ 1 พี่แบงค์จะได้ว่า x operation กับ xy มีค่าเท่ากับ x y จริงไหม ถูกป่ะครับ พอจะมองตามทันไหม เพราะว่าพี่แบงค์เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัว x ไปเลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพอพี่แบงค์เปลี่ยนตัวนี้ได้เสร็จปั๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่หลงเหลืออยู่ตัวนี้ มันเหมือนกับว่า x กระทำกับตัวข้างหลังอะไรก็ตาม ย่อมได้ตัวข้างหลังป่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่แบงค์เปลี่ยนตัว xy ตัวนี้เป็นตัว a ใหญ่ นั่นหมายความว่า x operation กับ a ใหญ่ ก็ตอบ a ใหญ่อะสิ แปลว่าตัวข้างหน้าเนี่ยมีผลกระทำอะไรไหมครับ ไม่มีเลย เพราะยังไงก็ตอบมาเป็นตัวหลัง ดังนั้นข้อสรุปของ operation นี้จึงบอกได้ว่า x operation กับ y ย่อมได้ค่า y จริงไหมครับ ดังนั้นถ้าพี่แบงค์ค่อยๆไล่ตัวนี้ เอามาทำแล้วนะ สรุปแล้วมันคือ operation ขึ้นอยู่กับตัวหลังนะครับ2 operation กับ5 operation กับ5 operation กับ6 โอเค พี่แบงค์เริ่มทำจากข้างในก่อน5 operation 6 ตัวนี้ได้ค่าเท่าไหร่5 operation 6 ก็เลยได้ค่าเป็นตัวหลังก็คือเลข6 และเช่นเดิม เอา5 operation 6 ตัวนี้ก็ยังได้ตัวหลังอยู่ก็คือได้ 6 แล้วเอา2 operation กับ 6 ก็คือคำตอบก็คือตัวหลังก็เลยตอบ 6 ข้อนี้ค่อนข้างเป็นข้อที่เราไม่ชินนะครับ ข้อนี้ตอบ 6 นะ จริงๆใจความสำคัญอย่างที่อ่านดูนะครับ จากการที่พี่แบงค์เห็นสมการที่ 3 ตัวนี้ มันเป็นค่าตัวเลขมาอยู่เพียงค่าเดียว แล้วทำให้พี่แบงค์เริ่มต้นไปที่จากข้อ 1 เปลี่ยนจาก1 operation 1 ตัวนี้ ทำให้ตัวนี้มี1 operation 1 มันจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเลข 1 ถูกไหมครับ แล้วจะทำให้1 operation กับ y ก็ได้ y เปลี่ยน x เปลี่ยนเอา x ลงไปแทนค่าตัว y ตัวนี้ เพราะจริงๆมันเป็นตัวแปร เราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวอะไรก็ได้ อาจจะเปลี่ยนเป็นตัว k ตัว a ตัว b เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ หลังจากนั้นพอพี่แบงค์เห็นตัวนี้เสร็จปั๊บ จากสมการที่ 6 เอาลงไปแทนค่าในสมการที่ 2 สมการที่ 6 ตัวนี้ ลงไปแทนค่าในสมการที่ 2 ตรงไหน ตรงเนี้ย2อันเลย เห็นไหม เพราะว่ามันเป็น1 operation x เท่ากับ x อยู่ จึงได้ว่า x operation x เท่ากับ x มา เห็นไหมครับ ซึ่ง บังเอิญว่าไอตัว x operation x เท่ากับ x เนี่ย มันเหมือนกับตัวนี้ไง ก็เลยเอาลงไปแทนค่าอีก แล้วมันก็เลยได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ ข้อนี้ถ้าคนไม่เคยทำมันก็จะยาก แต่ก็ค่อยๆคิดนะครับ มันก็จะไหลไปตามเหตุผล แต่ว่าต้องใช้ความคุ้นเคยของ เหมือนกับเห็นตัวเนี้ย แล้วมันคุ้นกับอะไรในโจทย์ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ